ถ่ายคลิปเลยเนาะ
สบายดีป่าลุงสบายดีสุขสุคนสุหมองสุบอนป่าลุงพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือน เปิดภาพบรรยากาศมาเดินทางเบิดเมื่อป่าลุงเอ้ยเมื่อนี่ขี่มอเตอร์ไซค์อีห้างคันเก่า
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องเดือนก็ไปตามมัน อีหยังเพิ่นเว้าจังใด มีเพิ่นหมอเพิ่นท่วงเนาะ ตามแม่น้องเดือนไปเบิ่งไผสิว่างมงายก็ว่าเนาะป่าลุง เพิ่นท่วงว่าในโตแม่น้องเดือนมีส่วงหรือว่าเป็นพยาธิชนิดหนึ่งที่ติดโตมาแต่เกิดป่ะลุงเอ้ยแบบว่า บ่แบบว่าบ่เห็นด้วยตาเปล่าหั้นนะเนาะหรือว่าจั่งใดประมาณนี้แหละ ว่ามีส่วงหรือว่างูมีพิษว่าซั่นซะในโตแม่น้องเดือนก็คือ
อะไร
อันบ่ดีบ่งามหั้นแหละป่ะลุงเอ้ยเพิ่นว่าให้ไปเป่าไปหยังออก แม่น้องเดือนก็ได้เดินทางมื้อนี้ก็ ถือว่าไกลเติบเนาะพ่อน้องเดือน มาเป่าป่ะลุงเอ้ย หมอเพิ่นว่าให้มาเป่าแต่วันศีลเนาะ แต่วันศีลเราก็สิได้มาอีกป่ะลุงเอ้ย เพิ่นว่าแนวบ่ดับบ่ดีแนวเป็นขอเป็นเข็นในกระตนกระโตของเฮาหั้นนะป่ะลุงเอ้ย เกิดมากับผู้มีผู้บ่มีคือว่าแหละ เนาะพ่อน้องเดือน
แม่
ก็ตามความเชื่อเนาะป่ะลุง ก็แล้วแต่ไผสิเชื่อไผสิว่างมงายก็บ่ว่ากันเนาะป่ะลุง คุณเดินทาง โอ้ยป่ะลุงเอ้ยอันตราย
ข้าวเช้าท่านได้กินจ้ะพี่น้องเอ้ย
แม่นข้าวเช้าวันกินผ่านทางมานี่ป่ะลุงเอ้ย เห็นรถอัน รถเมล์เนาะ หรือว่ารถทัวร์ป่ะลุงเอ้ยรถทัวร์ทางฝั่งลาว ตีนแตก2 คัน นี่จอดอยู่ทางหน้านี่ก็แม่นมาแต่พอน้องเดือน
แม่นแล้วคะแนน
มี2 คันป่ะลุงเอ้ยรถตีนแตกรถทัวร์ อันตรายนะพอน้องเดือน
แม่น
นี่ป่ะลุงเอ้ย รถทัวร์ รถโดยสาร
สวัสดิ์ปากเซ่
สวรรค์ปากเซอัตตปือ
สวัสดิ์อัตตปือ
ตีนแตกป่ะลุงเอ้ย ตีนแตกไปแล้ว1 คัน เอาเห็นนะ2 คันนะพอน้องเดือน โอ้ยโผดโพ เดี๋ยวเราก็สิไปแวะกินข้าวเปียกป่ะลุงเอ้ยแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก็ว่ากันไปนะพอน้องเดือน
แม่น
ก็ยังหาหานอยู่ป่ะลุงเอ้ย รถอีห่างคู่ใจแหละขี่ไปก็เบิ่ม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 ก็อดทนฟังเสียงไปซะก่อนเนาะป่ะลุง มาก็มาแวะร้านข้างทางปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยวพอน้องเดือนก็แหนมบ่แม่นแหนมหยังปะลุง แหนมร้านบุฟเฟ่ต์ โอ้ยปะลุงเอ้ยป้ายไปเจออยู่ บุฟเฟ่ต์คนละ39,000กีบแต่ว่าตอนนี้ขึ้นราคาแล้วปะลุงเอ้ยเป็น45แต่ว่าป้ายเพิ่นยังบ่ทันขึ้นเนาะ แต่ราคาน่ะขึ้นแล้วปะลุงเอ้ย
อืม
พอน้องเดือนน่ะแนมอยู่แต่แม่น้องเดือนบ่พาเข้าปะลุงเอ้ยเพราะว่างบเราน้อย
โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเอ้ย
ไว้โอกาสหน้าพู้นปะลุงเอ้ย รถก็เที่ยววุ่นวันวุ่นวัน แล่นรถแต่เช้าๆกับพ่อน้องเดือนตอนนี้ก็11โมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าปะลุงเอ้ย
แม่นเพราะว่าเรามานี่เราบ่รู้จักเนาะบ่อนหมอเนาะเราก็ไปหาถามหาอีกพี่น้องเพื่อเรามาถามหาอีกเนาะ
แม่น แม่น เพราะว่าเรามาน่ะเอาน้องเดือนมานำปะลุงเอ้ยแต่ว่าไปปะน้องเดือนไว้อยู่อั่นนำน้องแววเนาะ
อืม
อยู่บ้านพ่อน้องเดือนปะลุงเอ้ย
มาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดในตามมันให้มันแล้วซะตาม <coughs> เพิ่นไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นหยังมาเนาะ
ตามเพิ่นท้วงมา
ตามเพิ่นทวงมาแต่บ่มีแนวของคาใจพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้มันแล้ว แม่น
เพิ่นท้วงมาก็ ว่าบ่อันนั้นบ่ก็คือๆพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะมันเข้ากับ
แม่น
เราว่าซะเราก็เลยเฮ็ดแก้พี่น้อง คือว่าไปเฮ็ดตามเพิ่นแนะนำมาเนาะ
ตามเราไปเบิ่งนะเพิ่นว่าหมอเพิ่นว่าเรามีซวงปะลุงเอ้ยอยู่ในแอวแล้วเพิ่นแนะนำให้เราไปเป่ากับหมอคนหนึ่งอีกเนาะพ่อน้องเดือน
เป่า แม่น
แต่ว่าเราบ่ได้ไปอันนี้เรามาเบิ่งบ่อนใหม่ก็คือคนละทีปละแดนกันหั้นนะปะลุงเพิ่นบ่รู้จักกันหั้นนะเนาะ
แม่น
มาเบิ่งอยู่อีกบ่อนหนึ่ง
เพิ่นก็ท้วงถูกเนาะท้วงมา
เพิ่นจับคานขึ้นมาเป่าแม่น้องเดือนบาดหนึ่งเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่า
คือ
มีอยู่ในแอวเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็รู้คือกันหั้นนะปะลุงเอ้ยตามเพิ่นมีมนต์มีหยังเพิ่นนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเราเป่าแบบมนต์เนาะพ่อน้องเดือน
แม่น เป็นมนต์เป็นหาของเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วเพิ่นให้มาเป่าแต่วันศีลปะลุงเอ้ยถามเพิ่นว่าเป่าจักศีลเพิ่นว่าเป่าจนกว่ามันสิจืดเนาะบางคนก็4ศีล5ศีลเนาะพ่อน้องเดือน
อืม แล้วก็วันศีลเราก็สิเที่ยวมาเป่าบาด
ก็ มีศีล 8ศีลดับศีลเพ็งเนาะปะลุง เราก็สิเที่ยวมาเป่า ให้จืดให้จางซะปะลุงเอ้ย
บ่มีแนวของคาใจเราแน่พี่น้องเอ้ยบางเทื่อถ้าเราบ่เฮ็ดให้มันแล้ว
แม่น
อิหยังเป็นมามันก็สิคิดแต่แนวเดียวเนาะมันก็สิบ่แล้วบ่ทั่วจ้ะพี่น้อง
แม่น จะได้กินหยังอยู่ตอนนี้ <laughs> แหนมอีกแล้วปะลุงเอ้ย
มีร้านหนึ่ง
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ดมกลิ่นเอาปะลุงเอ้ย <laughs> กลิ่นมันช่างแรงจริงๆ
อะขายกินเฟอกินก๋วยเตี๋ยวเฮาพี่น้อง
แม่น โอ้ยตาย้านรถทัวร์ปะลุงเอ้ย2คันตีนแตกนะพ่อน้องเดือน
แม่น
เห็นแต่เกล็ดตีนเต็มถนนอยู่อันน้ำหมองอันทิศหมองครัวเนาะพ่อน้องเดือน
แม่น
ป๊าดปะลุง หน้าตาก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวเราก็สิประมาณนั้นพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ
อิหยัง อิหยัง เอาคืนมา
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
มีหลักฐานอยู่นะฮะ
อันนั้นแหละ
ก็แล้วขีบให้เมีย
อันนั้นแหละพี่น้อง
ถ้วยหนึ่ง15,000 กีบปะลุงเอ้ย15เงินพันกีบกะ เป็นเงิน
30บ่
เป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่ 35 บาท 35 บาท
ถือว่าแพงนะนี่ใช่ ถือว่าแพงนะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
มาหาแล้วมีแต่10,000
สบายดีเทื่อหนึ่งปะลุง
ลุยๆพี่น้องเอ้ย อายตรวจเลยกำลังร้อนๆ คุยกับพี่กับพี่น้องเอ้ย เอาบาทเดียวเลยก็
เฮ็ดอยู่ผิด
เขากินเนื้อย่างเขากินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนื้อย่างก็กินเส้นคือกันแหละพี่น้องเอ้ย เนื้อก็มีอยู่นี่ เนื้อ จื้อไว้ร้านนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บร้านนี้
เออเขาตัดต้นทำสามสาเลย เขาตัดต้นสามสา
ร้านนี้แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อะไรไม่ถูกก็ขีด
ขีบบ่ได้หรือจะขีบบ่เป็น
มันขีดบ่ขึ้นมันลื่น
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ สูงสุดก็สิ15,000หา20,000แหละพี่น้องเอ้ย15,000 แหละเนาะ
แม่น
ฮ้อน เอาขึ้นไปซะ
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดเล่นซื่อดอกพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณนะ มันก็เบื่อแสบมันจิต
ผักเพิ่นก็ได้พี่น้อง
มันกินแกงมันไม่ไหลด้วยเนาะ
ไปหั้นไปนี่ก็พี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเฮาเนาะ มีแต่กินเฝอ กินก๊วยเตี๋ยวไปเนี่ย จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้กินแบบพวกฮ้านแบบปิ้งย่างหรือว่าฮ้านหยังน่ะ บ่ได้กินจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย มันแพงเนาะ
แพง มีเงิน
กินเฝอกินก๊วยเตี๋ยวไปนี่แล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ่แล้วก็พอบรรเทาไป เมือเฮือนนั่นกินข้าวเอาพี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายอยู่พี่น้อง ฮ้านนี่ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ผ่านเนาะ ถ้าที่ตามที่กินมาแต่ละฮ้านนี่ถือว่าฮ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าเด็ดอยู่เนาะเฮ้ย
แม่น เพิ่นให้หลายพร้อมปะลุงเอ้ย
แม่น
โอ้ มันกินบ่เบิด
บ่เบิดบ่ กินบ่เบิดแหละ ห่อใส่ถุงมานำพี่น้องเอ้ย อืม พอแล้วจ้ะ2 นาทีแล้ว ถ่ายแล้วเนาะ
สอง
หึ
มันเลยกินผักปะลุงเลย
ป้าน้องดากับพ่อแม่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เมื่อน่ะสิไปลุยหมากบัวมาเฒ่าอีกบ่
อืม จะลงบ่
ลุยน้องแล้ว
จะลงบ่
ต้องกะลง อากาศมันร้อนเนี่ยนี่พี่น้อง อาจจะได้ยินเสียงรถ ปุดปัดปุดปัดนี่ก็ ขอโทษนะพี่น้องกินแคมทางพี่น้อง อาหารแบบ แคมทางพี่น้อง
มาเพิ่งปวดหัวข่อย
คิดอะไรเนี่ย เอามาเดียวแหละพี่น้องเอ้ยจำกะปิ
บ่เอาอยู่บ่
บ่ไหวละ
เป็นแบบพริกปะลุงเลย ขอปลาเพิ่มบ่สิหายบ่ แม่น้องเดือนกินนี่สิบ่เบิดปะลุงเลย อิ่มแล้ว
ขอชิมเบิ่งหน่อยของเจ้า ชิมเบิ่งรสชาติแม่น้องเดือน คือได้กินน้ำปลาหลายเด้อของเจ้า
เออบ่ได้ใส่น้ำปลาจักหยด
คือได้กินน้ำปลาวะ เพราะว่าบ่ได้มีได้กินน้ำปลา
แต่นาลาบ่จัก จะอิ๋ว
เออ
ลาละปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเด้อปะลุงพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ปิดไหม